นำพาแขกซูเปอร์ VIP ของเราทั้งสองท่านค่ะ มาเยี่ยมชม สวนป่าตาหมอโครงการที่ 3 นะคะ กับแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่ค่ะ เพื่อการส่งออกนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ กับเนื้อที่ 3 ไร่อยู่ในเขตเทศบาลนะคะตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลยตรงข้ามกับสวนสุขภาพพญากตศิลานั่นเองนะคะ ทุกท่านค่ะ ไปกันค่ะ นี่คือทางเข้านะ เราเว้นช่องนี้ให้กับรถวิ่งเข้าได้เลยนะคะ แล้วก็เจออะไร
นี่เจอสูตรรับหลักสูตรในการปลูกนะครับ
โอ
ฉะนั้นกิ่งแขนงนะครับ
้
จะช่วยให้โคนใหญ่นะครับ
โอ้โอ้ โอ้โอ
ฉะนั้น้ช่วงแรกๆกิ่งแขนงอย่าเพิ่งไปตัดเขานะครับ เพราะว่าให้เขาดูดอาหารลงโคน เห็นไหมฮะรากนี่โหขนาดราก
อ๋อ
พี่น้องรากยังจะใหญ่กว่าลำต้นเลย อย่าบอกใครนะครับ นี่สูตรลับนะครับนี่
อันนี้คือรากใหญ่หาอาหารได้ดีนั่นเองนะคะ
นะฮะ นี่ใหญ่เลย
ใหญ่มากๆ
ตรงนี้กี่ปีแล้วนะครับนี่
ต้นนี้น่าจะเข้าสองไหมเนาะ
2 ปี โอ้2
เออ
ปีพี่น้อง3 นิ้ว
<laughs>
3 นิ้วครับอ่าฮะ
เป็นความภูมิใจนะคะ
เป็นความ
อุ๊ย
โอ้โห
ตัวต่อบ่
แต่ แตน
แตนบ่
ใช่มีแตนด้วยนะครับโอ้พี่น้องครับ นอกจากปลูกหัวเลี่ยยังจะได้กินแตนด้วยนะครับ คือ
<laughs> กินตัวมันหรือกินรังมัน
8ปีกินแตนไปก่อนนะครับ คือปลูกฮวงหัวลี่เนี่ย นะครับ มันก็จะมีแบบว่าเห็นไหมได้
เขาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มดแมงแมลง
ใช่
หนูนกได้มาอยู่นะครับ
ใช่ เพราะเราปลอดสารเคมีค่ะ
เป็นประโยชน์นะครับ
เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเนาะนะคะ
ใช่ ครับ แล้วก็ทำให้พื้นที่ในใจกลางเมืองราศีสไลก็เกิดโอโซน
ค่ะ เป็น ใช่เป็นปอดให้กับเมืองราศีสไลยนะคะ
เกิดอากาศ เกิดอากาศสะอาดเนาะ
ฟอกอากาศได้ด้วยนะ แล้วก็เชื่อมโยงไปถึงการเขาเรียกว่าเครดิตคาร์บอนอีก
ครับ นะฮะ
5 ปีข้างหน้านี่เลยนะคะ
ครับ
ที่โรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งนะคะ
นะฮะ
ต้องมาซื้อเครดิตคาร์บอนจากการปลูกต้นไม้นั่นเอง
ครับ
เดี๋ยวพอ 5 ปีผ่านไปนะคะ
ได้ยินข่าวว่าพื้นที่ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ปลูกไม้เนี่ยก็จะเสียภาษีเยอะใช่ไหมครับ
โอ้โห นี่แหละตกแปลงนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นที่ดินว่างเปล่าเนี่ยนะคะ
<laughs>
เตรียมจ่ายภาษีกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ
ครับ พอ
ดังนั้นเราก็เลยขอนะคะ ให้เราได้ปลูกต้นไม้ก่อนนะคะ
ปลูกต้นไม้แล้วลดภาษีลง
โอ้ไม่ได้จ่ายภาษีเลยจ้ะพอปลูกต้นไม้นี่ทุกท่าน
ไม่ได้จ่ายเลยโอ้โหนี่ไฮไลท์
นี่เลยนี่เลย
ไฮไลท์ไม้2 ปี แล้วนี่ สูตรลับเจ้าของสวนที่เขาไม่ยอมบอกใครว่าทำอย่างไรถึงมันโตนี่หลักฐานครับพี่น้องครับ
<laughs> นี่กระสอบอยู่นี่ กระสอบอยู่นี่
นี่ กระสอบอยู่นี่คือหลักฐานนะครับ นี่คือนวัตกรรมแร่ภูเขาไฟนะครับ
ใช่ ใช่
นี่2 ปีพี่น้อง4 นิ้ว
เอาแค่กระสอบบ้างไว้ได้ปัญหากินเอง <laughs> ใช่ไหม
4 นิ้ว นี่ เห็นไหมฮะนี่คือความลับของแต่ละสวนฮะ
อุ้ย
สวนนี้โอ้โห2 ปี พี่น้องครับ พี่น้อง อ่อนซ่อนน้ำกันมาอ่อนซ่อนน้ำกันครับกำบ่จอดครับกำบ่จอด คุณครู่ละกำบ่จอดครับนี่โอ้
<laughs> สุดยอด
อย่าลืมนะครับปลูกไม้ฮวงหัวลี่เราจะได้ขายไข่มดแดงนะครับ
เออ
ถ้าอยู่ในดินเราจะได้ขายเห็ดด้วยนะครับ
<laughs>
นี่คือเครื่องผลิตเงินอีก2 ชนิดติดตามมานะครับ
อ่า
ไปกันครับนี่คือธรรมชาติที่เราสามารถปลูกได้ด้วยมือเรานะครับความร่มเย็นโอโซนต่างๆในใจกลางเมืองราศีสไลนะครับของ
เนี่ยมันใหญ่แห้งตัดใจไม่ได้
ใหญ่ ใหญ่ซ้ำกันเลยครับ
ไปดูหน่อย
ต้นเดียวก็สองกิ่ง
<laughs> ฉันตัดใจไม่ได้จะต้องทำยังไงดี
อย่างนี้ครับคุณครูครับ
ในใจอยากได้สองค่ะ
สอง
ใช่
สองกิ่งแล้วนะ
สองกิ่งก็สองแก่นแล้วครับ อันนี้สองแก่น
<laughs>
เอาไว้เสียดาย
ใช่ตอนขายแล้วก็เอาไว้ข้างหนึ่ง
เอาไว้ข้างหนึ่ง
จงไว้เด้อค่ะเด้อขอ
นะครับ
โอ้มันต้องได้แกนอยู่แล้ว
ครับ
กะได้นะได้เพียงแต่ว่ามันจะไม่ใหญ่ไง แต่เราก็ต้องแบบว่ายอมสละไหม
นะครับ ตรงนี้300ต้นใช่ไหมตรงนี้
ค่ะเราก็เขาเรียกว่าเคลียร์พื้นที่ตรงกลางไว้เนาะประมาณ5 ถึง 6 เมตรนะคะเพื่อที่จะให้เราได้สัญจรได้สะดวกนะคะแต่ว่าเราก็ปลูกห่างปลูกให้เห็นว่านี่ค่ะคือระยะห่างที่แท้จริงนะคะที่
ครับ
เขาเรียกว่า4 คูณ 4เนาะนะคะ
4 คูณ 4 เมตร
ชึบยังไงคะลองดันขึ้น
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวพอเราตัดยอดค่ะแล้วเราก็สามารถที่ดันขึ้นได้นะคะ ค่ะให้เธอเอ็นเอียงไปตามอัธยาศัยนะคะ
ให้เอ็กซ์ไซส์ครับเอ็กซ์ไซส์นี่คือปล่อยไว้ให้เขาเอ็กซ์ไซส์
จ้ะ เอ็กซ์ไซส์ต้นไม้นะคะ ใช่
พอเขาเอ็กซ์ไซส์ได้ลำต้นเขาจะใหญ่ครับ
ค่ะ
นะครับ นะครับเนี่ยก็เทคนิคดีๆนะครับจากสวน ครับ นี่เห็นไหมถ้ามีสองกิ่งเนี่ยคือเห็นไหมความลับมันถ้ามีสองกิ่งแบบนี้ขึ้นเห็นไหม ส่วนมากลำต้นมันจะใหญ่ให้สังเกตนะครับสังเกตดูว่านี่คือธรรมชาติของเขา
ช่วยหาอาหาร
ครับ เป็นธรรมชาติ
ใบก็สังเคราะห์แสง
ใช่ใบ
ใช่ไหมคะพอใบสังเคราะห์แสงก็หาอาหารได้อีกนะคะ
ครับนั่นแหละ นี่เลย เห็นไหมนี่มันก็จะมีอย่างนี้ครับนี่ เห็นไหมยิ่งแตกแขนงมาเยอะครับลำโคนก็ใหญ่นี่เอาชัดๆเลยนี่โอ้โหดูครับลำโคนข้างล่าง ข้างล่างครับพี่น้อง นี่ข้างล่างใหญ่มากครับเห็นไหม เห็นไหมฮะพอเขาแตกออกมาปุ๊บนี่ใหญ่มากเลยนี่โอ้โหกำบัวจอดเลยข้างล่างอย่าลืมนะครับเราขุดขายกันทั้งรากนะครับ
ใช่เราขุดขายทั้งยกโคนเลยนะคะ
ยกโคนนะครับฉะนั้นอย่ากลัวโคนใหญ่ครับ
ใช่โคนใหญ่นี่ดีมากเลยนะเพราะว่าชั่งน้ำหนักกันเลยนะคะ
ใช่
คุณครูเห็นอะไรเหรอคะ
อันนี้โคนใหญ่โอ้โหนี่
ตามหาโคนครับ
มาเรามาตามหาโคนแล้วก็เทคนิคการสร้างให้โคนใหญ่นะครับนี่เห็นไหมยิ่งกิ่งคะแนนเยอะนะครับแต่ว่าโคนใหญ่มากครับนี่โคนโอ้โคน
<laughs> โอ้โห
ครับ
มันเป็นสองกิ่งเลยนะนี่
ใช่ฮะแล้วอย่าลืมนะครับถ้ามีหญ้าเยอะๆอย่างนี้นะครับ
เห็นไหมนี่คือรากเขานี่ค่ะเห็นไหม
ครับ ใช่นี่ราก
ลอยอากาศ
ลอยอากาศเลยนะครับนี่สร้างรากใหม่ได้อีก นะแล้วก็ถ้าอย่างนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ใต้ดินนะครับพืชใต้ดินเขาเรียกว่าเห็ดครับเห็ดอย่าลืมเห็ดนะครับ เห็ดนะพี่น้องเด้อเห็ดนะครับ
เราจะไปอีกสักต้นหนึ่งเห็นน่ะโดดเดี่ยวโดดเด่นขึ้นมาเป็นสง่า
ใช่ โดดเด่นขึ้นมานะครับ ถ้าสูงๆอย่างนี้ครับ
สวยงาม
ถ้าต้นไม้สูงๆแบบนี้เลยนะครับโอ้นี่อีกต้นนะครับที่แขนงเยอะแล้วทำให้ลำใหญ่
ว้าว โอ้โห
นี่ ความลับครับพี่น้องเห็นไหมฮะ
อือหือ
ยิ่งแขนงเยอะยิ่งโคนใหญ่นะครับนี่ พี่น้องครับเอ้ยถ้า
หอมค่ะเขาเป็นไม้เนื้อหอม
หอมมากใช่เป็นไม้เนื้อหอม แล้วก็ถ้าเป็น
นี่ เห็นไหมล่ะ
สวยงามแบบนี้ครับลำตรง อันนี้ก็สามารถ
ค่ะ
สร้างรายได้อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเอาหัวปลาทูมาครับ
ค่ะ
<laughs> เอาหัวปลาทูมาแขวนไว้นะครับเพื่อให้มดแดงมาตั้งรังนะครับเราก็จะได้
ทุกท่านค่ะก็เป็นนางเอกอยู่กลางสวนนะคะสังเกตค่ะบริเวณรอบข้างเนาะนะคะก็จะเป็นทำให้เธอโดดเด่นเป็นสง่าโอ้โห
โอ้โห อะไรครับ
นี่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะทุกท่านนะคะ
ผิว นะฮะ ผิวสวยมากครับ
นี่แหละค่ะขาวอวบนะคะ
ครับใหญ่ยาวขาวอวบเสมอต้นเสมอปลายนะครับนี่คือ
ใช่ นี่แหละค่ะคือคุณสมบัติของเขาเลยนะ
ครับ
นะคะก็เป็นอีกหนึ่งของการดูแลเนาะตั้งแต่เล็กๆนะคะแต่อนุบาลเนาะเราก็ดูแลเขาตั้งแต่เขาเรียกว่าให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะทางใบทางลำต้นเนาะนะคะเราก็ฉีดพ่นนะคะ
ดูราก
รากเขา
ปุ๋ยน้ำค่ะนะคะเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับเขานะคะถ้าเป็นคนก็ใส่เสื้อกันแดดเนาะเป็นร่มกันฝนนะคะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะตามฤดูกาลต่างๆของต้นไม้แล้วก็ป้องกันแมลงนะมาเจาะแล้วก็กัดลำต้นนะคะเห็นไหมคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ปลอดนะคะปลอดโดยใช้นวัตกรรมแร่ภูเขาไฟนั่นเองนะคะ
นี่รากใหญ่ ครับคุณครู
ไม่มีแมลง
ชมสวนนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึก ดีใจที่ว่ามีต้นไม้
ดี
ช่วยลดโลกร้อน แล้วก็เป็นไม้ที่สร้างมูลค่าได้
แล้วก็เป็นต้นไม้ อี ใช่ค่ะนะคะ
อืม
แนะนำส่งเสริม
อืม
ให้ปลูกกันเยอะๆเห็นแล้ว
ครับอืม
สบายใจ
ครับอืม
ให้เวลาพูด
อ่ะ
ไป เราก็นะครับดูแลยังไงฝากดูแลยังไงบ้างท่านที่ปลูกแล้วหน่อย
สำหรับท่านที่ปลูกแล้วนะคะก็ฝากเนาะหนึ่งก็คือเรื่องของการดูแลตั้งแต่โคนต้นนะคะโดยเฉพาะวัชพืชก็ดูแลเขายังให้มาแย่งอาหารสองก็คือให้ปุ๋ยทางดินนะคะแล้วก็บำรุงโดยฉีดพ่นนะคะทางลำต้นแล้วก็ทางใบนั่นเองนะคะแล้วก็ให้เขาได้ทานอาหารอย่างน้อยปีละ2ครั้งนะอันนี้คือปีละนะแต่ถ้าเราเพิ่มความถี่เข้าไปเนาะก็เป็นปีละ4 ถึง 6 ครั้งนั่นเองนะคะดังนั้น3 เดือนครั้งก็ได้นะก็คือให้เขาได้ทานอาหารอย่างต่อเนื่องนะคะเขาก็จะได้เจริญเติบโตทันขายหรือเรียกอีกอย่างว่าคุ้น
อือฮึ นะฮะเราขุนด้วยอะไรเอ่ย
คุ้นด้วยแร่ภูเขาไฟเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะสวนที่1แปลงที่1นี่นะคะแปลง
ไฮไลท์ค่ะ
โมเดลต้นแบบของเราไปกันเลย
ไปให้ป้าก่อน
ใช่ใช่ถ่ายเลย ป้าอยู่ไหนทีนี้ ป้านีเป็นอยู่เห็นอะไร
โผล่ขึ้นมากลางสวนได้อย่างไรครับนี่คือเยี่ยหนานฮวงหัวลี
ไหนไหนไหน ใบ่น้อยบ่
ใช่ครับนี่เลยโอ้โห
อ๋อใบมันไม่เหมือนเพื่อน
ความโชคดีครับโอ้โห
มันหลงเข้ามาได้ไง
คิวบิกเมตรละ
เขาก็น่าจะแบบว่าไหมาน้ำกันแบบว่าต้องคนจับไหต้นไม้
60ล้านบาทนะครับตลาดต่างประเทศนะครับตรงนี้ โผล่ขึ้นมาใจกลางเมืองได้อย่างไรความโชคดีนะครับ
ใบมันจะน้อย
นี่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 เลยครับนี่เลย
ๆอืม
นี่คือเยี่ยหนานฮวงหัวลี่นะครับ
อืม
สองนะครับ
เพราะว่าถ้าไหนานใบมันจะใหญ่ๆ
ใช่ครับผม
ใช่รู้สึกได้เลยว่าใบใหญ่อันนี้ใบน้อย
โห
ค่ะดูต้นนี้ยังคะ ใน ค่ะก็สำหรับแปลงที่เรานะคะนี่คือแปลงที่3เนาะเราผ่านกระบวนการปลูกนะคะการเรียนรู้ลองผิดลองถูกมาตั้งแต่แปลง1แปลง2และก็แปลงที่3ทำให้เรามั่นใจแล้วระยะห่างการปลูกนะคะก็เป็นเหตุให้วันนี้ค่ะเราก็ได้ทำอย่างถูกวิธีและที่สำคัญค่ะเนี่ยค่ะก็คือผลของการลงมือทำเนาะแล้วก็ทำให้แปลงนี้นะคะหนึ่งก็คือปลอดจากหนอนแมลงที่จะมาเจาะลำต้นนะคะเพราะว่าเราก็ปลอดจากการใช้ขี้ต่างๆนะคะ
นี่ จะปลูกไม้ทั้งทีปลูกไม้ที่มีราคาแพงไม้ฮวงหัวลี่นะครับ
ค่ะนะคะปลูกไม้ราคาแพงแล้วเป็นเงินออมก้อนโตให้กับเรานะคะที่นี่สวนป่าตาหมอกับเขตเทศบาลอำเภอราศีสไลยค่ะนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องทางนี้ไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นทางเฟซบุ๊กนะคะสวนป่าตาหมอ YouTube สวนป่าตาหมอนะคะติดตามกันได้เลยค่ะเบอร์โทร 0935628989 หรือ 0893249559 ค่ะไปกันค่ะ
ภาคเหงามันกินได้ด้วยนะแตนตัวนั้นน่ะ
มันไขมันที่จะไหนล่างล่างก่อนหมอ
ไม่เราก็เอาอะไรไฟ
ไฟร่น
จุดไฟมาแล้วก็ลนตัวมันออกแล้วก็
เอ้ยมาเท่าสิทนความปวดมันได้บ่ปัญหามันมาต่อเท่า
ไม่มัน